กราบสวัสดีครับพี่น้อง เอฟ ซี ของอาจารย์นันท์ครับพามาชมเหรียญที่ทรงคุณค่าเหรียญหนึ่งนะครับของหลวงปู่ชอบนะครับหลวงปู่ชอบนะฮะ ที่แบบว่าเป็นเหรียญเงินนะหายากมากนะพี่น้องที่เคารพแล้วเหรียญนี้คมกริบมากๆเลยนะครับดูใบหน้าของท่านเหมือนมีชีวิตเลยนะครับ นี่ครับคมมากๆจริงๆครับนี่ครับ นี่ฮะเราเราจะเห็นลักษณะขออนุญาตซูมให้พี่น้องเห็นนี่ฮะ เสี้ยนเหล่านี้นี่ครับแรงเสี้ยนเหล่านี้ นี่ครับรอยข้างๆเหล่านี้เป็นจุดหนึ่งที่เราใช้พิจารณานะครับเห็นไหมครับนี่ครับลักษณะของเสี้ยนลักษณะของ และความคมของเนี่ยครับเป็นสันเป็นคมเป็นเหลี่ยมรอยขูดโลหะนะครับรอยขูดจากแม่พิมพ์เห็นไหมครับ พลิ้วนี่ครับเนี่ยรอยขูดต่างๆนี่ฮะจะมีรอยขูดเห็นไหม รอยขูดจากแม่พิมพ์นี่ครับรอยขูดในการขูดเหล็กแล้วก็เสี้ยนเหล่านี้เห็นไหมครับนี่ครับ นี่ครับนี่ครับ เนี่ยจุดสำคัญมากเห็นไหมครับเนี่ยครับพี่น้องที่เคารพเห็นไหม นี่ฮะ นี่ครับ ใบหน้าของท่านเหมือนมีชีวิตเลยนะครับใบหน้าของท่านเหมือนมีชีวิต หลวงปู่ชอบรุ่นแรกเนื้อเงินเนี่ยถือว่าทรงคุณค่ามากนะครับส่วนใหญ่เราจะเห็นแต่เนื้อทองแดงนะครับ เนื้อเงินสร้างน้อยมากนะครับน้อยมากๆนะครับ นี่ครับสวยมากๆเหรียญเครื่องจุดสำคัญอยู่ตรงนี้ครับนี่ครับ ลักษณะของพื้นผิวตรงนี้นี่ฮะลักษณะของด้านหลังทรงด้านหลังจะเป็นอย่างนี้ทรงนี้เลย นะครับแล้วมีลักษณะเนื้อขีดตรงนี้นะครับนี่ครับเนื้อเกินตรงนี้นี่ครับขอปิ้นแบบนี้นะครับ สวยงามมากๆนะครับเห็นไหมครับเหมือนมีชีวิตเลยเหมือนมีชีวิตนะครับสวยคมกริบทุกประการนะครับเหรียญนี้ไม่ผ่านการใช้นะครับ สวยมากๆเนื้อเงินพี่น้องที่เคารพ โอ้โห ไม่อยากจะบอกเลยว่าสวยขนาดไหน นี่ฮะ งดงาม ล้ำค่ายิ่งนักครับผม หลวงปู่ชอบนะครับเนื้อเงินนะพี่น้องที่เคารพใครได้ไปก็ได้ไปครอบครองก็ถือว่าเป็นบุญบารมีอย่างยิ่งนะครับ